แกะ แม่
สองอันของมันกันไป
อยู่นี่ โอเค ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
ไม่ต้องเสียงแม่วางชื่อ ไม่ต้องเสียง
ไม่รู้อันนี้เป็นอะไรไม่รู้
วางบนในห้องนั่นแหละ
โอเค ตอนนี้เราเริ่มใหม่ เราค่อยเล่นก่อนดีกว่า ออก นะคะทุกคน โอเค เราเล่น โอ้โห มีเพลงเพลงเพลงด้วย เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าเนาะ โอเค หน้าแบบนี้ก็ไม่น่าสมจริงเลย โอเค เรามาแกะน้ำตาลก่อนนะคะ ชึบ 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 โอเค เรามาเข้าก่อนนะ คิวเว้ย ออกได้ด้วย อุ๊ย ใครวะเนี่ย เพ่งแพงแพงวะเนี่ย เพ่งแพงแพงวะเนี่ย เพ่งแพงแพงมันไปไหนวะ โอ้ นี่ไง โอเค เราต้อง โอ้โห โอเค ตอนนี้เริ่มแล้ว โอ้โห มีเพ่งแพงแพงด้วยนะคะทุกคน หน้าเพ่งเพ่งเพ่งก็มีด้วย โอเค ตอนนี้เริ่มมาแล้ว หน้าก็จะเป็นแบบมีสี่เหลี่ยมสีด้วย โอเค เรามาไปกัน เอ๊บ เอ๊บ อุ้ย มีเพ่งเพ่งเพ่งด้วย นี่ไงว่าแล้วเราเจอหน้าเพ่งเพ่งเพ่งแล้ว หน้าเพ่งเพ่งเพ่งเป็นแบบนี้เลย โอ้โห หน้าเพ่งเพ่งเพ่ง what the hell หน้าเพ่งเพ่งเพ่ง โอเค เราก็ต้องนั่งรอก่อน โอเค ตอนนี้ 4 3 2 แล้วนะ โอเค ไป กันเลย โอเค โอ้โห แล้วว่าเราจะเป็นผู้นี้หรือเปล่า ไม่เอาดีกว่าเป็นผู้นี้ โอเค เราเป็นผู้เล่นปิดนะคะ เราเป็นผู้เล่น โอเค ได้เวลา อุ้ย มีคนเป็นแล้ว โอ้โห โอเค แล้วก็ต้องเริ่มเกมเลย สามโอ้ เป็นอะไรวะ โอเค เรา <gasps> อยู่ที่ด่านโกโกวา พี่ไป โอเค ตอนนี้ โอ้ย เอ้ย วิ่ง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  ไป ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> หยุด โอเค ไม่มีอะไรอะ โอเค
ถือไปนะ ลูกอ่ะ กระจายเลย
เย้เราชนะแล้ว เย้เราชนะแล้ว
ถือไปเลยค่ะ ถือใต้เตียงนะคะ แล้วบันไดเลยค่ะ
เย้เราได้เวลาถึงแล้วนะคะทุกคน เออ <laughs> เราได้ถึงเส้นชัยแล้วยิปปี้จิปปี้ดิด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 ดูหน้ากูกวามันแบบโอ้เตอเฮ ทำไมหน้าแบบนั้นวะลองอุ๊ยจะมีคนปีนไปเว้ย เรามาปีนกับเขาบ้างอึ๊บอึ๊บอุ้ย ฮัชชิ เออคือเรามาปีนกันฮัชฮึดฮึบเอ้ยมันติด ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย โอ้โหมีเพื่อนเต็มเลยเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยได้ขึ้นแล้ว ชึบชึบอุ้ยข้างนอก ดูข้างนอกกันนะคะทุกคนโอ้ What the heck ดูข้างนอกโอ้โหข้างนอกแม่งก็เป็นแบบนั้นนะ ข้างนอกเป็นทะเลทราย เรามาดูกัน โอเคพวกนี้ผู้เล่นดีแล้วโอเคแล้วก็ต้องไปต่อ รถก็ต้องไปแกะ แล้วก็ต้องกระโดดอีกที โอ้โหมีคน ง่ายเพ่งเพ่งเพ่งรอบด้วยเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย What the คนรวยเหรอเนี่ย คนรวยไม่ได้ คนรวยเอ้ยครบสูตรแล้ว อุ๊ย เราอยู่ด่านอันนี้แล้ว โอเค เดินเลย อุ้ยห้าคนห้าคน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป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  ห้าคน โอ้ผู้เล่นสองคน ผู้เล่นสองคน
อ่านเขียนบ่เบิดแล้วผู้ใดเข้ามาเฮานี่มันไปดีคนดอกหวังผลประโยชน์อย่างเดียว งออยู่บ่นี้จะดีกับเรา
โอเค มาเร็ว